ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้นะคะ เพื่อนของคุณย่านะคะมาจากฮอกไกโดนะคะฮอกไกโดจะเป็นเมืองหนาวนะคะ เป็นหนาวมากๆแล้วก็เขาเอาอะไรมาฝากดูนะคะอวบมากนะคะคิดว่าแถวนี้นะคะ ปลูกไม่ขึ้นนะคะเคยมีคนบอกว่าภูเขาแถวนี้ที่ดินแถวนี้นะคะปลูกไม่ได้ไม่ขึ้นนะคะอันนี้ต้องมาจากเมืองหนาวมากๆก็คือฮอกไกโดนั่นเองนะคะเมืองที่ขึ้นชื่อว่านมอร่อยแล้วยังมีผักในป่าในเขานะคะก็คือ กระเทียมป่านี่เองค่ะทุกคนนี่นะคะกระเทียมป่านะคะ นี่มีดอกด้วยนะคะ อวบมากเลยนะคะทุกคนดูนี่นี่นะคะ
ตกอะไร
แล้วก็ ดอกกระเทียมป่าค่ะลูก
อยู่ไหน
อยากได้ดอกมันเยอะๆนะแต่ว่า
ตรงไหน
นี่ไงนี่ไง
จริงด้วยสวย
เขาติดมาให้นี่
อยากได้
คนญี่ปุ่นนะคะเขาจะเอาไป
อยากได้
มันเหม็นค่ะลูกเหม็นกระเทียม
เนาะ
เขาจะเอาไปต้มนะคะไปต้มแล้วก็เอามา สับๆแล้วก็ผัดใส่หมูแล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็คือไปดองซีอิ๊วนะคะดองซีอิ๊วไว้ นี่ดอกกำลังออกเลยค่ะแล้วใบเขาอวบมากเลยสิ ใบอวบใบใหญ่นะคะนี่ กระเทียมป่านะคะได้เอามาฝากนะสักกำหนึ่งนะคะ จากฮอกไกโดนะคะนี่ได้กำหนึ่งนะคะนี่ เต็มเลย ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนแม่ย่าที่เอามาฝากแล้วก็ARISAก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่ากระเทียมป่าที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีแล้วก็อวบมากๆนะคะใครที่อยู่ทางฮอกไกโดก็จะอยู่บนเขานะคะในเขาลึกๆนะคะ มีคนญี่ปุ่นนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะก็ทำ YouTube แล้วก็ไปเก็บกระเทียมป่านะคะในภูเขาที่ฮอกไกโดด้วยนะคะจะอยู่เมืองที่หนาวมากๆนะคะบางที่ที่มันหนาวมากๆก็อาจจะมีนะคะแต่ว่าแถวที่ARISAอยู่ไม่มีนะคะแม่ย่าบอกนะคะนี่ ดอกกำลังดีเลยนะคะก็ เดี๋ยวนี้ก็จะไปดองซีอิ๊วนะคะแล้วก็ผัดใส่หมูสับนะคะต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ ใบเขาอวบมากเลยนี่นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามมารับชมค่ะ